คาถาเรียกลูกค้า ข้าขอระลึกถึงความดีทั้งหลาย ขอให้จิตใจผ่องใสเบิกบาน ขอให้การค้าขายรุ่งเรืองด้วยความซื่อสัตย์และเมตตา ขอให้สิ่งดีงามทั้งปวงมาบังเกิด โอม ณ การค้า มหาลาภา มหาสิริ ดลบันดาลให้กิจการนี้ อบอุ่นดั่งเรือนทอง สว่างไสวดุจแสงสุริยัน ขอให้ลูกค้าทั้งหลาย ผู้มาดี ผู้มีศรัทธา ได้ก้าวมาหาเราโดยง่าย ด้วยใจยิ้มแย้ม ด้วยพรอันเกื้อหนุน โอม ลมแห่งโชคลาภ พัดพาแขกมาหาเรา โอม ธาระแห่งทรัพย์ หลั่งไหลไม่รู้จบ ขอให้คำพูดเราเป็นมงคล ขอให้ Sinxai ดีเป็นที่ต้องการ ขอให้ผู้พบเห็นเกิดความไว้วางใจ ขอให้ผู้ผ่านทางเกิดความสบายใจ ขอให้ผู้ที่คิดถึงเกิดแรงดลใจมาซื้อ ความซื้อขายจงคล่องแคล่ว ความสำเร็จจงไหลมา บทขยายเรียกลูกค้าทิศทั้งสี่ ทิศตะวันออกจงนำลูกค้ามา ทิศตะวันตกจงเปิดทางทรัพย์ ทิศเหนือจงพาโชคดีมาหา ทิศใต้จงดึงผู้ที่ปรารถนาดีทั้งหลาย เบื้องบนขอให้ปกปักคุ้มครอง เบื้องล่างขอให้มั่นคงดั่งปัทวี เบื้องหน้าเบิกบานด้วยโอกาส เบื้องหลังเต็มไปด้วยแรงสนับสนุน ขอลูกค้าดีๆเข้ามาดุจสายน้ำ ขอการเงินไหลลื่นดุจลมพัด ขอการงานมั่นคงดั่งภูผา ขอความเจริญรุ่งเรืองดั่งแสงจันทร์ประดับกลางฟ้าในค่ำคืนอันสงบ บทเสริมพลังเมตตา ขอให้ผู้พบเจอเรามีใจเมตตา ขอให้เรามีใจเคารพผู้อื่น ขอให้พลังแห่งการให้ พาเราสู่ความสำเร็จอันยั่งยืน โอม สีเมตตา โอม สีโชคลาภ โอม สีความสำเร็จ ประสานเป็นหนึ่งเดียว บทปิดกำลังใจ ด้วยแรงแห่งความตั้งใจ ด้วยแรงแห่งความขยัน ด้วยแรงแห่งความซื่อสัตย์ ขอให้กิจการนี้จงสำเร็จ ขอให้ลูกค้าไม่ขาด ขอให้เงินทองไม่พร่อง ขอให้ทุกวันเป็นวันดี สุขัง สุขัง พลัง พลัง สวาหะ สวัสดี มีชัย